สวัสดีครับ ผม SunWaltz Shoutcaster นะครับ วันนี้อยู่กับคลิป Dislyte อีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่คือกิจกรรมอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาใน chapter สุดท้ายนะครับ ของล่าหลั่งเลือดหรือ Bloody Hunt นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็น chapter ที่ สาม นะครับ สู้จนตัวตายนั่นเองนะครับผมก็จะมาดูกันว่าจุดไคลแม็กซ์นะครับต่อจากรอบที่แล้วนะครับ ที่ทางตัวของโซรานะครับได้อพยพไปที่ตัวของเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับที่ใจเอ่อที่น่าจะเป็นเอ่อตัวบ้านของออลลี่นะครับในบริเวณนั้นนะครับเออนะว่าตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยจะไปในทิศทางไหน แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับกิจกรรมนี้นะครับและนี่คือโค้งสุดท้ายของกิจกรรมกันแล้วนะครับใครที่ มีอยากจะฟาร์มเนี่ยก็ยังเหลือเวลานะครับอีกประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับแล้วก็ตัวกิจกรรมมันก็จะปิดในการฟาร์มลงดังนั้นใครยังที่แลกของไม่หมดนะครับก็รีบไปแลกให้เรียบร้อยนะครับผมโดยนะครับในตัวของร้านค้าในรอบที่ สอง ก็เคยบอกไปแล้วในรอบที่แล้วนะครับก็จะมีของที่น่าแลกอยู่เนี่ยก็จะเป็นของที่เนี่ยฮะ พวกบัตรนามบัตรพวก skill ลิมอนหมึกส้มซาลิมอน legend นะครับแผ่นเสียงโฟลแผ่นเสียงทองคำนะครับแล้วก็ blind box นะครับก็แลกได้เลยนะครับส่วนบัตรกำนัลเนื้อเรื่องเนี่ยใครจะแลกเก็บหรือไม่เก็บก็ได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนเอาไว้ไม่ใช่เหมือนดิมันเอาไว้ปลดเนื้อเรื่องของกิจกรรมที่สมมติว่ากิจกรรมนั้นมันผ่านไปแล้วแล้วเราไม่เคยเล่นหรือเล่นไม่ทันเนี่ยยังไม่ถึงอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ตั๋วเนี้ยมาเล่นได้เผื่อเราไม่ว่างอะไรเงี้ยจะจะแลกเก็บไปหรือไม่เก็บก็แล้วแต่นะครับก็นะเน้นถามว่าแลกเน้นอะไรก่อนเลยหมึกส้มนะครับหรือหมึก skill เนี่ยหายากสุดแล้วแลกก่อนเลยนะครับอย่างที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่คนบางคนอาจจะอยากรีบทำตัวละครหกดาวก็เอาซาลิมอนห้าดาวก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะสมตั๋วกาชาอะไรก็ว่ากันไปแต่ควรจะแลกให้หมดฟาร์มให้หมดเลยนะครับจนเหลือแค่บัตรกำนัลเนื้อเรื่องเท่านั้นแหละที่แล้วแต่คุณว่าจะแลกหรือไม่แลกก็ได้นะครับผมอ่ะแล้วสำหรับตัวของด่านนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมลองเล่นมาแล้วก็ถือว่ามีความท้าทายแล้วก็ความยากประมาณนึงเลยนะครับอ่ะเอาจริงนะด่านผ่านด่านตามตามทางเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในด่านฟาร์มในรอบนี้ โฟกัสที่ด่านฟาร์มก่อนนะครับด่านฟาร์มรอบนี้นะครับใน chapter นี้เนี่ยจะเป็นหก อ่าหกเลเวลเลยนะครับหกเลเวลเลยนะครับในรอบนี้เห็นไหมมันจะมายำยำรวมกันในนี้เลยนะครับซึ่งถามว่าแตกต่างกันไหมเออลองให้เทียบดูอันนี้ได้ได้อ่าแต้มกิจกรรมอยู่ห้าสิบใช่ไหมแล้วก็ได้เงินหนึ่งหมื่นหนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์นะอ่าเดี๋ยวไปเทียบกับของเก่านะอ่าเทียบกับของเก่านะอ่าจู่โจมมิลามอนนะเห็นไหมก็เท่ากันนะมันก็คือมันก็เท่ากันก็เหมือนกันแหละแต่สิ่งที่แตกต่างคือไอตัวของเหรียญแต้มกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นเหรียญทองเห็นไหมมันคือคนละเหรียญกันกับไอ้ด่านที่แล้วนะเพราะว่าไอ้ด่านหนึ่งด่านสองเนี่ยมันไว้แลกของหน้าแรกเท่านั้นแต่ว่าในด่านนี้มันจะเอาไว้แลกของในด่านที่สองนะครับดังนั้นใครกวาดด่านแรกยังไม่ครบก็ไปกวาดทิ้งให้หมดคือซื้อให้ทุกอย่างให้มันไม่มีที่ซื้อนะครับซื้อให้หมดเลยนะครับซึ่งถามว่ายากไหมในด่านนี้โอเคมันยากขึ้นนะครับตรงที่ว่าด่านฟาร์มนี้มีบอสนะครับด่านหนึ่งด่านสองที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีบอสแต่ด่านนี้จะต้องสู้กับตัวของแคทเธอรีนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าด่านนี้มันต้องมีอะไรซีเรียสกันบ้างนะครับผมคือ เน้นกันก่อนนะว่าคอนเทนต์นี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปดูคลิปเก่าของรีวิวด่านล่าหลั่งเลือดกิจกรรมล่าหลั่งเลือดเนี่ยลองไปย้อนดูนิดนึงนะครับเพราะว่าจะอธิบายเรื่อง boost ไปแล้วนะครับคือด่านในอ่า chapter สามเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะพึ่ง boost นะครับมากๆเลยดังนั้นใครที่ฟาร์มด่านกิจกรรมหนึ่ง สองน้อยนะครับก็อาจจะฟาร์มด่านห้าไม่ไหวในบางกรณีนะครับเพราะอย่าลืมว่าอ่าในตัวของ boost เนี่ยมันจะมีพวก debuff หรือว่าล้าง buff ฝั่งตรงข้ามออกโอกาสในการตีซ้ำก่อนในการดูดเลือดการลด damage เนี่ยคือถ้าใครไม่ได้ฟาร์ม chapter หนึ่ง สองไว้อะครับแล้ว boost น้อยๆอะนะครับก็อาจจะมามาติดขัดหรือว่ามาฟาร์มตรงนี้ลำบากนะครับผมนะก็ที่จะต้องเน้นเลยนะคือหนึ่งคืออ่ะดูดเลือดนะครับไอไอ node ที่มันเป็นดูดเลือดเนี่ยกับลด damage เนี่ยอันนี้ทุกคนควรจะต้องอัพให้มันมากที่สุดอยู่แล้วนะครับ node cri นะครับผมอ่ะก็อาจจะต้องอัพนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปไปย้อนดูให้รายการนี้พูดให้คร่าวๆไว้ก่อนนะครับว่าอันไหนเป็นคนอัพก่อนนะครับผมอ่ะ node cri อาจจะต้องใช้แล้วก็ ตีแล้วมีโอกาสลบ buff ออกอ่ะก็ได้ใช้นะครับเพราะอย่าลืมว่าแคทเธอรีนมันจะมี skill ที่แจกตัวของ buff กันตายหรือ stand off เนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะถี่นะครับดังนั้นเนี่ยดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อัพ node ที่เป็นล้างมีโอกาสล้าง buff ไว้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากได้หรืออยากจะลงตัวละครที่เป็นตัวลบ buff นะครับผมก็สามารถทำได้เช่นพวกลูคัสทิกิอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเอ่อเอาไปลงกับ boost ดีกว่าแล้วก็เอาตัวที่มันฟาร์มไวๆมานะครับเอาตัวแบกฟาร์มมาเช่นพวกแบบอ่าลิงบ้างอ่าเจียงม่านบ้างอ่าอ่าทอบ้างเหลินซื่ออะไรพวกนี้มันก็จะง่ายกว่าจะเอาตัวพวกเอ่อลบ buff ไปลงอะไรเงี้ยเพราะว่ายิ่ง damage ไวก็ยิ่งเคลียร์ด่านไวภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า time to kill หรือว่า ที ที เค มันจะดีกว่านะครับต้องดูที่นาทีด้วยนะ และคำตอบเดิมว่าจะฟาร์มด่านไหนดีนะครับระหว่างด่านสี่ด่านห้าด่านหกเนี่ยคำตอบมันยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนคือเราฟาร์มด่านที่มันไม่ตายบ่อยๆนะครับฟาร์มด่านที่มันแบบตีสิบที auto สิบทีผ่านสิบทีอะอย่างให้ตายอย่างไม่ให้ทีเดียวนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเปลือง stamina เปลืองเล็กเปลืองน้อยแต่คุณลองนึกสภาพคุณไม่ผ่านสิบรอบเนี่ยคุณก็เสีย stamina ไปสิบฟรีๆถูกปะมันก็ไม่ค่อยคุ้มถูกไหมทุกคนดังนั้นเนี่ยพยายามฟาร์มในด่านที่คุณคิดว่าคุณตายน้อยที่สุดก่อนนะครับอย่างแรกๆเนี่ยด่านห้านะตอนตอนแรกซันลองเนี่ยคือ boost น้อยแล้วก็มีตายตายบ้างแต่ตอนนี้ boost เนี่ยเริ่มเยอะมันก็จะเริ่มตายน้อยลงนะครับผมอันนี้ลองโชว์ให้ดูว่าเออด่านมันประมาณไหนนะครับผมอ่ะผมจะให้ดู node ที่ควรจะอัพแล้วกัน node ที่ควรจะอัพนะครับผมเปิดหน้า boost ให้ดูก่อนนะครับอย่างแรกคือ cri เนี่ยมันควรอัพอยู่แล้วนะครับอ่ะเพิ่มอัตรา cri แล้วก็ถ้าเกิดว่าอัตรา cri มันเต็มมันจะถูกโยกไปเป็น cri damage นะครับอันนี้มันอัพอยู่แล้วนะครับ node แรกที่คุณอัพอยู่แล้วนะครับ node ที่สองที่สำคัญคือลดอัตราการได้รับ damage ลงนะครับแล้วก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วก็เพิ่มอัตราการดูดเลือดนะครับดูดเลือดเนี่ยเป็นของดีอยู่แล้วในการช่วยฟาร์มแต่ของที่ดีมากกว่าเดิมอีกคือเรื่องของการมี damage resist นะครับไม่ใช่ resist มันเป็น damage damage reduce นะครับผมหรือว่าการลด damage ตรงๆเลยซึ่ง node สองอันเนี้ยซันมองว่าสำคัญสุดนะครับคือพยายามจะ max ไอ้น้องเลือดกับเขี้ยวเนี่ยนะครับให้ได้เยอะสุดนะครับตามตามมาเนี่ยผมว่าอันนี้แล้วแต่นะครับอย่างผมเองเนี่ย นะจะเอ่ออัพตัวของจู่โจมนะครับได้แม่นยำเพิ่มก็โอกาสติด debuff เยอะขึ้นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าเลยคือนะครับการโจมตีของพวกตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในกิจกรรมเนี่ยถ้าอัพอันนี้นะจะมีโอกาสในการขจัด buff ฝั่งตรงข้ามหนึ่งออกหนึ่งอย่างนะครับตรงนี้สำคัญยังไงอย่างที่ซันบอกไปแคทเธอรีนมันแจก buff กันตายให้มอนมันในด่านถ้าอัพ node นี้มาเนี่ยก็มีโอกาส strip หรือว่าการปลด buff ตรงนั้นได้มากขึ้นแต่ถามว่าไอ้ buff ตรงนั้นเนี่ยมันส่งผลมากไหมผมว่ามันก็มีบ้างมันน่าจุกจิกอะไรเงี้ยมันทำให้เราช้ามันทำให้เราบางทีอาจจะไม่ผ่านหรือตีมอนไม่เข้า damage ตกอะไรเงี้ยถ้ามีปลด buff ออกเนี่ยมันก็จะ easy ง่ายขึ้นนะครับผมส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมมองว่าไอ้ที่เหลือแล้วแต่นะครับอ่ะอย่างตีแล้วแข็งเนี่ยแล้วแต่นะครับผมหรือว่าแล้วเป็นตัวของเมื่อไล่ skill มีโอกาสจะลด cooldown ทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่ง turn อันนี้แล้วแต่นะครับผมส่วนอันบนนะครับก็คือตีมีตีแล้วมีโอกาสเพื่อนตีซ้ำอันนี้แล้วแต่ผมว่ามันไม่ได้บังคับนะครับส่วนอันสุดท้ายก็คือมีโบนัส damage เพิ่มอันนี้แล้วแต่นะครับผมยึดไว้ที่สามอย่างก็แล้วรูปมือรูปเขี้ยวแล้วก็รูปดาบนะครับที่ผมว่ามันน่าจะช่วยพวกคุณได้มากที่สุดนะครับผมนะก็พยายามมาอัพไว้อะครับเน้นสามอย่างไว้ที่เหลือเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะครับผมตามสบายนะครับซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าอัพพวกนี้เยอะมันก็จะฟาร์มด่านห้าด่านหกง่ายขึ้นนะครับอันนี้เอาตรงๆนะครับมันก็จะง่ายขึ้นแบบเมื่อกี้เลยนะสบายๆแต่ว่าด่านหกเนี่ยถามว่าซันผ่านฟาร์มผ่านไหมมันผ่านนะแต่ว่ามันไม่ค่อยชัวร์แต่อย่าลืมเทคนิคนี้นะ ทุกคน คือสมมติว่าตัวละครเราเวลตันสามตัวใช่ป่ะไอ้สองตัวที่ว่าเนี่ยมันก็ยังได้รับ อี เอ็กซ์ พี ที่เต็มมามันโอนมาเนอะไหมมันโอนมาเติมให้ดังนั้นเนี่ยจะใส่สตาริมอนหรือตัวเด็กฟาร์มอะใส่สองใส่สามอะก็แล้วแต่อย่างของผมอะใส่อย่างเงี้ยมันจะได้ไวๆเนอะป่ะมันอาจจะต้องสับสตาริมอนบ่อยหน่อยนะเพราะว่า อี เอ็กซ์ พี สองตัวนี้มันอาจจะเต็มไวแต่ว่าด่านกิจกรรมมันไม่ได้เต็มไวขนาดนั้นในความคิดผมนะเพราะว่าเฉลี่ยสิบด่านก็สิบด่านสิบลงสิบด่านสองรอบอะมันถึงจะตันโดยประมาณนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความกลับมามาถี่มามา มากลับมาสับอะไรทีๆขนาดนั้นนะครับผมผมก็ฟาร์มด่านห้านะครับอ่ะก็ฟาร์มโชว์สักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับก็ด่านก็ประมาณนี้แหละไม่ไม่ไม่ได้มีความซับซ้อนหรือว่ามีความยากเย็นนะครับอะไรขนาดนั้นแต่อย่างที่บอกไปถ้าคุณไม่อัพ node นะครับผมหรือว่าไม่ได้ฟาร์มด่านหนึ่งด่านสองมาแล้วมาตีสดเนี่ยนะครับอาจจะฟาร์มได้ยากนะครับผมอาจจะฟาร์มได้ยากเพราะเกมกิจกรรมค่อนข้างจะแอบบังคับคุณเล็กๆนะครับว่าคุณจะต้องไปฟาร์มก่อนนะครับผมอ่ะไปต้องไปฟาร์มก่อนนะครับผมอืมนะครับด่านก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเห็นปะก็ผมใช้ใช้ลิงเจียงม่านสบายๆส่วนโซล่าก็เอ่อในด่านรอบนี้บอกไปว่าเอ่อตัวของน้องโซล่าเองเนี่ยเขาใส่แบบใส่ stat ใส่อะไรมาให้มันดูดีหน่อยอ่ะมันไม่ได้มาถ่วงขนาดนั้นอ่ะคือมันมาช่วยตีเราบ้างแต่มันก็ไม่ได้เวอร์นะครับก็ถือว่าเอามาช่วยได้นะครับผมเห็นปะมอนในด่านเนี่ยมันจะมีแบบจุกจิกอะ buff อมตะบ้าง buff ฟื้นฟูบ้างอะไรเงี้ยคือถ้าเราไม่มี buff ดาบเลยอะแล้วก็มันไม่มีล้าง buff ศัตรูใช่ไหมมันก็จะแบบจุกจิกจุกจิกอะง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าลงตัวตีหมู่มาเงี้ยสบายแป๊บเดียวมันโยน buff อะไรมาเราก็ล้างหมดอะนึกออกไหมเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ที่เราอัพ node ว่าอัพไปเรื่อยเท่าไหร่อย่าง node ผมดาบเวลสี่มันก็ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะมันก็คือมันมากพอนะครับที่จะทำให้เราแบบสบายสบายนะครับหรือถ้าอัพน้ำแข็งมาใช่ไหมมันก็ตีหมู่โซล่าตีหมู่มันก็มีโอกาสติดแข็งลิงตีหมู่มีโอกาสติดแข็งเหมือนกันแต่มันมีแค่ในกิจกรรมนะอย่างที่เคยพูดไปทุกคลิปเลยนะครับว่ามันมีผลแค่กิจกรรมนะครับ อืมนะครับที่สำคัญไอ้ debuff พวกเนี้ยไอ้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 ต้องบอกว่าไอ้ความสามารถพวกเนี้ยมันนับเป็นฮิตเลยนะแบบแข็งก็ตีตัวไหนตีหลายๆฮิตหน่อยก็มีโอกาสแข็งเยอะหน่อยอาจจะมีโอกาสลบ buff เยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นตัวตีหลายฮิตก็ดีอย่างเจียงมาเนี่ยตีหลายฮิตตอนกด skill สามอะไรเงี้ยปึ๊บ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 อะไรเงี้ยนะครับก็จะออกเห็นป่ะเห็นว่าอัพโหลดมาก็จะสบายสบายนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมอืมแล้วก็ตีไปนะครับ แต่ว่าไอ้ความยากไม่ยากของแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะบางคน rune ไม่พร้อมบางคน rune ไม่ฟิตนะครับก็ลำบากหน่อยเหนื่อยหน่อยนะเออนะครับก็ใครที่ rune ไม่ถึงก็เอาฟาร์มเท่าที่ได้นะครับทุกคนอย่าไปเครียดมันมากนะครับบางคนที่เพิ่งมาเล่นแล้วแบบพี่ผมรู้สึกว่าเล่นไม่ทันเลยพี่ผมรู้สึกว่าผมฟาร์มนู่นนี่ไม่ผ่านเลยนะครับก็ค่อยๆเล่นครับเกมมันเอ่อเกมมันใหม่ด้วยแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมอืมนั้นก็ไม่ยากอะไรนะครับของก็ drop คล้ายๆเดิมนะครับ drop โอกาส drop rune drop เงิน drop Experiment drop เอ่อตัวของเหรียญทองไว้แลกของนะครับแล้วก็เอ่อ rune เนี่ยเท่าที่ผมลองดูก็ถือว่า drop rune แดงเรื่อยๆแต่ drop rune เหลือง rune ม่วงบ่อยกว่านะครับแต่ผมฟาร์ม map ห้านี่แหละ map หกเนี่ยน่าจะออกเยอะกว่าแต่ผมขอไปเก็บ level boost ก่อนเพราะผมอยากเอาเจียงแม่นกับลิงมาฟาร์มแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับอ่ะ ธรรมเนียมช่วงท้ายนะธรรมเนียมช่วงท้ายนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปเล่นกิจกรรมนะครับสักครู่หนึ่งนะครับก็เอ่อเป็นเนื้อเรื่องแล้วกัน section ของเนื้อเรื่องนะครับ section ของเนื้อเรื่องนะครับดังนั้นเรื่องกิจกรรมเนี่ยใครที่มาฟังเรื่องกิจกรรมเนี่ยตอนนี้หมดแล้วนะมันไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องนะครับของในล่าหลั่งเลือดในช่วงสุดท้ายกันครับทุกคนนะครับ let's go ไปเลยนะครับมานะรีวิวเนื้อเรื่องเป็นเรื่องของอีเวนต์ล่าหลั่งเลือดนะครับต่อจากรอบที่แล้วนะครับผมอ่ะนะครับมันจะมีการไล่ล่าต่อสู้เป็นหนึ่งเดียวกับไอ้นี่ใช่ไหมผมลองลองดูนะเผื่อผมดูผิดนะครับอ่ะคำสารภาพ อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน นะครับอ่ะ ผมขออนุญาตออกแป๊บนึงนะทุกคน ผมจำผิดนะคำสารภาพความลับอ๋อต้องเป็นความลับนี่อ่ะมาดูกันครับความลับที่ถูกเปิดโปงนะครับตอนนี้คือเราอยู่บ้านของจอฟฟรีย์จอฟฟรีย์คือเป็นผู้คุมเหมืองจำได้ใช่ไหมพี่เป็นคนของเกวอเตอร์นะครับที่ไปดูคุมเหมืองอยู่ที่นู่นแล้วก็ที่ผมจำได้ว่าผมรู้สึกว่าไอ้ตัวละครนี้มันดูสงสัยมัน sus มากดูแปลกๆนะครับเออเจฟฟรีย์ไปไหนดึกๆป่านนี้ลองไปตามดูดีกว่านะครับ ประตูล็อกกันนะจอฟฟรีย์ขังไว้ด้วยนะ เออเขาเจอบนภูเขาเห็นป่ะคือแบบ เริ่มเหม็นๆแล้วล็อกประตูอยู่ก็ล็อกประตูนะครับแล้วก็ค้นหาข้อมูลนะครับบ้านของจอฟฟรีย์นะครับคือง่ายๆว่า อันนี้มันอยู่ที่เดเบียกันนะบ้านของไอ้ซี่ของที่มันแบบที่ตระกูลของออลลี่เป็นเป็นเป็นใหญ่ในเนี้ยนะครับตระกูลเลมซี่นะครับ เออ นะเห็นป่ะกะแล้วเนี่ยทรยศนะครับผม เออเหมืองเหมือนที่ประกาศสิทธิ์ของทางมีตาประทับอย่างเป็นทางการของเกมวาเตอร์ด้วย นะง่ายๆว่าจอฟฟี่เนี่ยใต้โต๊ะนะครับเออมีดีลลับนะครับกับตัวของประกาศสิทธิ์เงานะครับผมคือคนทรยศต่อเกมวอเตอร์นั่นแหละนะครับ นะแล้วเสี่ยหยินเป็นไรครับ น่าจะยังเจ็บอยู่นะเออน่าจะยังมึนอยู่นะครับเนี่ยรู้แล้ว เอกสารมาครับ เนี่ยการสมรู้คิดกับประกาศสิทธิ์เงาจอฟฟี่นี่รู้เรื่องเหมืองด้วยนะครับผมเออนะเห็นไหม ทรยศนะครับผมอ่ะผมคูณไวหน่อยแล้วกันอ่ะคูณสองแหละน่าจะไวอยู่นะครับคือรู้สึกร่างกายหนักมากนะครับอืมอ๋อวางยาครับ น่าจะโดนเจฟฟี่วางยาด้วยนะครับ วางยานอนหลับนะครับอืมหรือไม่ก็อะไรสักอย่างทำให้อ่อนแรงนะครับอืม อ่ะสรุปแล้วว่าเรารู้ว่าเจฟฟรีย์ทรยศนะครับต่อเกรวอเตอร์นะครับต่อทิกิ นะครับอ่ะโซนอุตสาหกรรมเดเบียครับผม ประตูด้านหน้าถูกล็อกนะครับคือต้องข้ามกำแพงอ่า ครับก็ได้เสียฝีเท้านะครับอ่ะก็มาเจอพวกประกาศสิทธิ์เงาอ่ะ เนี่ยเนี่ยก็ต้องมาสู้แน่นอนนะครับเออต้องต้องหนีแหละนะครับเออ เราก็ต้องมาสู้กับพวกประกาศสิทธิ์เงานะครับโดนวางยานั่นแหละนะครับง่ายๆครับ คือนี่ก็พูดแล้วว่าเจฟฟรีย์เป็นคนทรยศจริงๆก็คือวางยาใส่ทางเซียวหยินนะครับเราก็ต้องเลยสู้แบบไม่มีเซียวหยินนะครับเซียวหยินโดนวางยานะครับทุกคน แล้วเออตีไป นะ
Stars blanket the earth.
โอ้ดู เอฟเฟกต์เนี่ยผมยังไม่ได้นะโซล่าเนี่ยผมปล่อยแล้วนะเออไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมปล่อยแล้วเพราะว่าผมไม่ซีเรียสนะครับเดี๋ยวง่ายๆนะทุกคนถ้าคิดว่าตัวไหนไม่ได้นะเดี๋ยวลองตู้มันออกดูนะครับแล้วลองตู้หน้าเดี๋ยวดูผมว่าโซล่าออกชัวร์นะผมว่าเขามาแน่นะครับผม นะผมว่ามานะครับคือผมสังเกตหลายทีแล้วในกลุ่มก็พูดกันอยู่ว่าเฮ้ยพี่พี่ผมอะเปิดได้อาเมดจากตู้นี้เยอะมากนะคือแบบได้อาเมดได้อาเมดได้อาเมดกันบอกเอ้ยทำไมตอนเปิดอาเมดไม่ไม่เจอเลยวะอ๋อสงสัยมันมาเอาใส่ตู้นี้แหละนะครับผม นะครับลองดูแล้วกันนะครับใครไม่เชื่อก็ลองดูนะ <laughs> แต่ผมไม่ลองนะครับเพราะผมก็ไม่ได้อาเมดเพิ่มอะไรนะครับมันก็เอาจริงก็ อาร์ เอ็น จี แหละแต่มันก็ตอบยากเรื่องเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าในเกมมันก็ไม่ได้บอกเราอะนะครับผมว่าตัวละครไหนมัน rate ออกเท่าไหร่อะครับถ้าอยากรู้ก็ไปไปลองพิมพ์หน้าเพจเยอะๆนะครับเพจเพจอังกฤษก็ได้นะ <laughs> เพจไทยผมก็ไม่ต้องไปบอกกับ dev อยู่ดีนะครับผมเออบอกไปบอกเพจอังกฤษก็ได้นะครับเออนะอ่ะนี่ก็ตีไปอันนี้ก็ไม่ยากอะไรครับด่านค่อนข้างง่ายๆครับผมสบายๆชิวๆนะครับผม ชิวๆสบายๆนะครับผม นะด่านก็ไม่ได้ ซับซ้อนไม่ได้ยากอะไรครับมีตัวบงตัว buff ตัวลิงก์มีเยซูหัวให้มันง่ายครับผมด่านค่อนข้างง่ายครับชิวๆนะครับสบายๆนะให้น้องคิวยิงไปปา skill ปุ๊บจะได้ปา skill หนึ่งต่อปั๊บเออนะผมสวยงาม นะ สบายๆครับแต่ว่า มันเนื้อเรื่องมันเดามันเดาไม่ค่อยผมหรือผม sense ดีแบบนะผมว่าไม่ใช่ sense ดีผมว่ามัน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 ทำตัวแปลกๆมันดีแปลกๆกับเจฟฟี่ผมก็เลยแบบเหม็นๆช่วงแรกว่าเออมันน่าจะเป็นตัวร้ายอะไรเงี้ยนะครับเดาๆนะครับ เนี่ย น่าจะมีไม่น่าจะมีคนพอฉันบอกแผนการเออนั่นเดี๋ยวใครจะยอมบอกว่าแผนการเออโซล่าเดินไปหา แล้วเตะเตะหน้าด้วย เตะฟันด้วยเตะฟันหักด้วยยอมพูดแล้วใช่ไหม หมอฟันต้องเกิดแน่ๆเอออยู่ทำไมในเหมืองเกวอเตอร์มีจำนวนมากที่จะปิดล้อมเมือง ทำไมแคทเธอรีนถึงมีคนตามมากมายขนาดนี้นะคุณแซนเดอร์มอบหมายหน้าที่จัดการเหมืองให้กับเธอแต่เรื่องทั้งหมดที่พวกเรารู้ อ่าปล่อยได้แล้วนะคือมันไม่รู้อะไรนอกจากนี้ละนะครับ เตะอีกแล้วฮะแล้วเตะจนสลบด้วยครับผมโอ้เสี่ยวหยินได้โอเคหรือเปล่าครับเตะรัวๆนะครับ เหมือนจะไปต่อไม่ได้นะครับ เออไปที่เกมไฟเตอร์แล้วไปบอกทิกินะครับ นี่ก็ไม่อยากทิ้งนะรักเพื่อนนะครับฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้ เนี่ยไม่อยากทิ้งเพื่อนนะครับ สัญญาจะตามไปที่หลัง โอ้คำพูดของเสี่ยวหยินพูดนึกทำให้โอ้ ตรงนี้ค่อนข้างอิมแพกนะคือ โซล่าเคยสูญเสียคนที่บ้านโซล่าเคยสูญเสียครอบครัวคนที่ชอบพูดบอกว่าเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวตามไปอ่ะมันเหมือนเป็นแบบเป็น death signal อ่ะเหมือนแบบเดี๋ยวก็ตายอ่ะ นะครับ ฉันจะไม่ทิ้งนายไม่ใช่คราวนี้ โซล่าหยุดดื้อได้แล้ว เออ โซล่าเริ่มร้องไห้ครับร้องไห้ให้เซียวหยินครับ เฮ้ยอย่าร้องไห้สิ คืนนั้นคุณครูทิ้งฉันแล้วนายก็เหมือนกำลังจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะโดนทิ้งอ่ะโอ้ เป็นความผิดของฉันเองที่ทุกเราต้องมาเจอแบบนี้โทษตัวเองด้วยนะครับ เธอไม่ควรจะโทษตัวเองนะเพราะเรามาด้วยกัน เราเป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นอย่าบอกฉันหนีไป แต่ว่า ฉันเป็นสาวน้อยที่อ่อนแอนะสามารถจะอุ้มและฟานายฝ่าไปได้ แน่ใจเหรอ โซล่านิ่งเงียบแล้วปาดน้ำตาครับเธอมักจะสั่งให้ฉันทำงานร่วมกับคนอื่นงั้นเรามาร่วมงานกันด้วยความแข็งแกร่งของฉันและความฉลาดของนายเราจะหาทางออกให้ได้ ง่ายคือไม่ทิ้งเพื่อนนะครับ เออว่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อโอเคถูกแหละนะครับ มาการไล่ล่าครับ แล้วผมไม่เห็นมันไม่มีสามสองนะมันข้ามมันไม่ได้ข้ามนะมันมีแค่นั้นนะ อ่ะ เนี่ยตามอ่ะแคทเธอรีนเนี่ยทำไมยังหาพวกนั้นอ๋อคือแคทเธอรีนสั่งล่านะ เนี่ยนายแคทเธอรีนขอโทษด้วยเราประมาทเกินไป เนี่ยหาละหา มุ่งหน้าไปทางโซนอุตสาหกรรมนะครับที่นั่นยุ่งเหยิงมากเหมาะในการซ่อนตัว นะแคทเธอรีนอยู่ฉุนละ นะแบ่งให้หานะครับหาตัวไม่ฉัน นะก็แค่ผู้หญิงโง่ๆกับผู้ชายที่กำลังจะตายทำไมฉันต้องไปยุ่งด้วยล่ะก็ฝากเลย เออ รู้ไหมว่าความสิ้นหวังของบางคนที่แสดงออกมา เมื่อเห็นความหวังสุดท้ายในดวงตาของใครสักคนจางหายไปความรู้สึกนั้นมันอธิบายไม่ได้เลยครับเหมือนออกแนวแบบซาดิสซาดิสเลยนะ จุดๆๆนะผมน่าเสียดายที่เกมนี้กำลังจะจบแล้วนะครับ <laughs> ดูแบบดิดๆนิดนึงนะ อ่ะที่เดเบียครับคลังสินค้านะครับ เออ ตามโซล่ากับเสี่ยวหยินมาที่โกดังนะครับ เออพวกนั้นแข็งๆก็ไม่ยอมสักทีอะไรอย่างงี้นะครับเออเสียงมาจากชั้นวางตรงนั้น อาจจะเป็นกับดักก็ได้ อ่ะแล้วก็มองไป นะครับ เห็นเสื้อผ้าเปื้อนเลือดอยู่มุมห้อง นะครับออกมาซะดีแล้วต้องต้อนแกมแกจนมุมแล้ว หยิบอีกขึ้นมาแล้วโยนไปที่ชั้นวางนะเฟี้ยงใส่เลยนะปัง เจอเสี่ยวหยินนะครับ เออหลังฉันมาล่าสองคนเดินซัสเซเข้าไปส่วนลึกของโกดังนะครับ เออฉันแน่ใจว่ามันเป็นกับดักเหมือนคิดว่าน่าจะเป็นกับดักนะผมใส่ยาที่บล็อกพลังพวกเขาอ๋อบล็อกพลัง Esper นะครับ อ่าสิบนาทีต่อมา มาที่นี่เพื่อแก้แค้นไม่ใช่เหรองั้นก็ออกมาสิเออนะล่อตีนไปนะครับล่อตีนไปนะครับส่งพลังไปที่มือขวาแล้วยิงไปที่มุมของชั้นวาง เห็นร่างที่คุณเคยวิ่งหนีไปนะครับแม่วิ่งเร็วเหลือเกินนะมาดูจะหนีอีกนานแค่ไหนนะครับไล่ต้อนเลยนะเบื่อจะเล่นเกมซ่อนหาแล้วนะครับ ต่อมาต่อสู้เป็นหนึ่งเดียว นะก็ตนจนมุมแหละโดนแคทเธอรีนไล่มันได้ผล อ่ะก็คือเมื่อกี้เราตีตีกับมันมาแล้วแล้วได้ผลนะหลอกไว้นะครับเออ นะเอ๊ะผมข้ามมาปะวะแปลกๆนะแป๊บหนึ่งนะทำไมมันดูข้ามๆนะครับการไล่ล่า ก็เมื่อกี้ดิใช่ไหมเออก็ถูกแล้วแหละ นะครับอ่ะเหมือนเหมือนแบบไปตบตีมานะครับแล้วเหมือนล่อมา เออ ล่อตบล่อตบตบกระบาลแคทเธอรีนนะครับผมเออนะครับ แคทเธอรีนพยายามต้อนให้เราจนมุมอ๋อนึกอ๋อนี่คือตบไปแล้วนะย้อนให้ฟังนะครับแคทเธอรีนจะพยายามต้อนให้เราจนมุมคือเป็นแบบว่าเป็นแผนนะ เราจะใช้ข้อนี้เป็นประโยชน์แน่นอนว่าเหมือนเราโดนเราทางทางสองคนนี้จะโดนต้อนจนจนมุมแน่นอนนะครับผมเออรู้สึกยังไงบ้าง นะยังโอเคอยู่นะจำเดินคุยไม่เราหาแคทเธอรีนแล้วทำเป็นวิ่งหนีทำให้รู้สึกว่าเธอกำลังมองว่าเราพยายามหาทางออกอยู่ เมื่อดึงความสนใจแล้วจะล่อให้ไปในทิศทางตรงข้ามแล้วจะถ่วงเวลาให้ ให้เวลาสิบนาที นะครับผมแคทเธอรีนจะพยายามยั่วยุอย่าไปกับเด็ดขาดห้ามห้ามโดนยั่วยุนะมันจะเรียกแบบเรียกตีนนะครับแบบพยายามจะยั่วให้โซล่าโมโหนะครับ นะ ก็ไม่สนใจนะครับรู้ไหมว่าทำไมเธอตกหลุมพรางของเราไม่ต้องมาสอนพ่อหนุ่มฉันรู้ว่าฉันประมาทเอง เพราะเธอพูดมากไปต่างหาก <laughs> โดนด่าด้วย โดนด่าด้วยนะผมเออโดนด่าด้วยแกยังไม่ชนะหรอกอ่างั้นตัดสินกันเลย เออไปตัดสิน นะครับผมอ่ะ นี่ตัวเกมใส่มาให้นะผมไม่ได้จัดทีมนะผมอ่ะตัวเกมมันใส่มาให้นะครับ อ่ะกระสาบป้ายไม่มีอะไรครับง่ายๆครับด่านไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ก็เป็นศึกตัดสินกันไปเลย นะครับ โอ้ให้ลอล่ามาด้วยนะสบายๆครับผมมีลอล่ามีบาเรียเอามามีบาเรียแบบรัวๆนะครับบาเรียรัวๆนะครับมี นะ แม่สาวตัวใหญ่ครับผม นะลอล่านะใหญ่มากครับผม หรือจะเถียงว่าไม่ใหญ่นะครับ นะตีไปครับไม่มีอะไรมากครับตัวนี้สบายๆชิวๆอ่ะทบเกาะแตกไปอ่าแตกเกาะแตกไป มันจะมีลด เอ พี นิดหน่อยนะผมอ่ะสรุปไม่หน่อยแล้วเยอะแล้ว <laughs> สามตัว <laughs> ลดลดเยอะแล้วไม่หน่อยแล้วนะผมอ่ะผมตีตัวนี้ก่อนมี debuff มันจะฟาด skill สามแรงนะครับคือ skill สามอะไปกดตอนฝั่งตรงข้ามมี debuff บนหัวเยอะมันจะแรงนะครับมันจะมีโบนัสพิเศษให้นะครับเวลาถ้าฝั่งตรงข้ามมี debuff ติดบนหัวนะครับมันจะแรงขึ้นนะครับ ปาดไปแป๊บเดียวครับง่ายๆครับ ไม่ยากมากครับด่านง่ายๆครับผม แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ ผมว่าไม่น่ามีผลเนาะไอที่ boost ไม่น่ามีผลในเนื้อเรื่องนะเออ boost ไม่น่ามีผลนะอาตีแคทเธอรีนอีกแล้วมา เนี่ยตีแคทเธอรีน นะครับอ่ะไป ก็ตบตีไปครับแต่แคทเธอรีนเนี่ยจริงๆนะถ้าไปดูในประวัติเนี่ยเธอก็ เป็นคนที่ไม่ต้องการอะไรเลยนะนอกจากอยากจะให้เห็นโลกใบนี้มันมันมันพินาศอะนะครับผมเออน่าจะเก็บแค้นอะไรบางอย่างกับเหตุการณ์ที่เธอเคยโดนนะครับก็เลยแบบได้รับพลังแห่งเทพเฮล่าครับเทพแห่งความตายนะ เออใช่ไหมน่าจะเป็นเทพแห่งความตายถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เออก็เลยแบบเป็นผู้เสพความตายไปเลยนะครับอยากให้ตัวอื่นคนอื่นตายไปซะนะจะได้จบๆไปนะครับ หยุดสิ้นความทรมานทำนองนั้นนะ ไม่รู้ไปโดนอะไรมาไปโดนตัวไหนมาไม่รู้ครับทีหลังไม่ขายแล้วนะ เออทำแบบนี้ทีหลังไม่ขายแล้วนะ เออ ครับอ่ะ มา ตีไปครับ ตัวตัวจะตีบางตัวตีแรงๆอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรเกินไปนะไม่ได้ยากอะไรเกินไปนะครับ ตีไปผมก็ตีเคลียร์ลูกน้องก่อนนะครับจะเล่นๆง่ายๆก็ตีลูกน้องก่อนครับทุกคน อ่ะผมก็ไล่เลาะลูกน้องให้หมดนะครับจะได้เล่นสบายๆนะครับ อ่ะนอร่าก็ skill หนึ่งตีเป็นใบนะครับก็ถ้าอยากจะตีแคทเธอรีนให้ใบก็ตีลูกน้องไอ้ตีแคทเธอรีนให้ติดใบก็ได้นะครับให้ลอร่าติด skill หนึ่งนะครับ อ่ะแต่ผมเคลียร์ลูกน้องให้จบๆไปนะครับ อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเคลียร์ลูกน้องเสร็จก็ตีแต่อ่าตีแต่แคทเธอรีนเลยครับ อืม โอ้เกือบตาย <laughs> แกเบี้ยเป็นลมนะผมแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะเออไม่ไม่น่าเป็นปัญหาหรอกนะตีใบไหมไม่ใบติดต้านทานแช่ไหม ติดลดความเร็วนะครับอ่ะตีไปฟาดไปเดี๋ยวก็ผ่านอยู่แล้วนะคิดว่าไม่น่าไม่น่ายากนะครับ มี buff ให้มีไรเสร็จสับนะครับตีเข้าไป นะครับตีเข้าไป อ่ะใบไหม ไม่ติดติดต้านทานอ่ะฟาด skill นี้ครับสับได้แรงๆแล้วฟาด skill หนึ่งไหมติดเรียบร้อยครับ นะเหมือนว่าคนของฉันจะมาถึงแล้วนะมีคนมาด้วยเหรอใครวะ กำลังเสริมนะเราปิดล้อมไปแล้วถ้าแกฆ่าฉันแกก็ไปจากเดเบียไม่ได้อยู่ดีนะเหมือนวางแผนไว้แล้วเรียบร้อยนะถ้าเธอไม่ฆ่าเธอเธอจะปล่อยเราไปไหม ไม่มีทางนะเดี๋ยวจะบอกว่าเพื่อนของเธอนะไม่น่าจะรอดแล้วนะ จัดการเลยปิดบัญชีซะ แล้วจะทำยังไงยืนอยู่เฉยแบบนี้ต่อไปได้ไงเอาไงจะฆ่าหรือไม่ฆ่า มองที่สายตาระหว่างแคทเธอรีนและเสี่ยวหยินเต็มไปด้วยความลังเลและความโกรธ นะส่งสายตาที่เกลียดชังไปยังแคทเธอรีนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่หันหน้าไปยังเสี่ยวหยินและช่วยเขาอย่างรวดเร็วนะ คราวหน้าเธอไม่โชคดีแบบนี้คือเอ้ยเลือกเพื่อนว่ะ เลือกเพื่อนว่ะไม่ไม่เลือกที่จะปิดบัญชีแคทเธอรีนนะครับเลือกที่จะช่วยเสี่ยวหยินก่อนนะครับโอ้น้องโตขึ้นนะครับ เนี่ยกำลังเสริมเธอจะไม่แล้วไม่มีเวลาเหลืออีกแล้วต้องรีบไปนะครับถ้าฉันฆ่าเธอฉันก็ไม่สามารถพานายไปจากที่นี่ได้ แต่เธอรอโอกาสนี้มาสี่ปีเลยนะ ฉันจะมีโอกาสจัดการเธอได้อีกครั้งแต่ถ้าฉันไม่ช่วยนายตอนนี้ฉันไม่ได้มีโอกาสช่วยนายได้เป็นครั้งที่สอง โอ้ฉันจะไม่ปล่อยให้ความเกลียดยำเกลียดชังครอบงำฉัน อย่าให้ความเกลียดชังครอบงำเจ้า <laughs> กลับบ้านกันเถอะเสี่ยวหยิน นี่ โอ้เลือกที่จะช่วยเสี่ยวหยินนะครับ โอ้น้อง รักเพื่อนนะครับเพื่อนรักสุดแล้วไม่มีใครสนิทกับโซล่าเท่าเสี่ยวหยินแล้วนะครับเสี่ยวหยินเราปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว เนี่ย สลบไปเลยนะครับเสี่ยวหยินโดนวางยาพิษนะครับ เนี่ยเหลินซื่อนี่อยู่ในแก๊งนะอยู่ในแก๊งของเกวอเตอร์นะครับลูกน้องทิกินะครับ พอเหลินซื่อพาไปอยู่โรงพยาบาลนะครับ เนี่ยไม่ได้นอนเลยครับคือทิกิน่าจะเป็นห่วงนะน่าจะเป็นห่วงโซล่านะครับ เนี่ยเป็นกิวนักล่านะครับออฟฟิศของทิกินะครับ นี่หัวหน้า โซล่าเกิดอะไรขึ้นเสียงยินคือเป็นห่วงนะคือทิกิเห็นลูกเนี้ยคือเขารักลูกน้องนะเออเขาเป็นคนที่รักลูกน้องมากนะครับ เออ เหมืองที่เกวอเตอร์เป็นของประกาศสิทธิ์เงางงครับ เออนะบอกไปแล้วว่าอะไรยังไง ครับทิกิก็ตกใจนะว่าโดนมีคนทรยศมีสายนะครับ เสี่ยวหยินน่าจะอาการดีขึ้นแล้วนะครับ นะฉันไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เออไม่ได้ห่วงหรอกมีซึนด้วยนะเออ เนี่ยจากกิวมีขนมมาฝากนะครับ ของขวัญด้วยเออฉันไม่ชอบนะฉันเลยซื้อนี่มาให้ฉันนั่นคือหนังสือท่องเที่ยวเหรอ คือเสี่ยวหยินเขาชอบการท่องเที่ยวครับเขาเป็นคนชอบเที่ยวไงเออเพราะด้วยตอนแรกอะเสี่ยวหยินเขามีร่างกายที่เป็นเป็นเป็นมีมีโรคอะครับแล้วก็เออมีความฝันอยากจะไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยพอได้รับพลังมังกรฟ้ามาเขาก็เริ่มสุขภาพดีขึ้นเขาก็เลยชอบเที่ยวนะครับ เออรีบทำงานรีบเที่ยวรีบจบนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย เห็นป่ะก็เลยชอบเที่ยวนะครับ เออเราเราเป็นเพื่อนกันมีเขินด้วยนะมียิ้มยิ้มด้วยนะแบบแก้มแก้มชมพูชมพูนะครับเขินเขินนะครับเออดูเปลี่ยนเป็นตอนที่เราคุยกันครั้งล่าสุดเธอไม่ได้ต้องการเพื่อนนี่นานี่ก็ขี้แซวนะครับ นะฉันเป็นคนตีตัวอาบจากคนอื่นเพียงแค่ฉันกลัวจะสูญเสียเข้าไปคือง่ายว่าโซล่าเขาแค่ต้องแค่กลัวการสูญเสียครับเขาเลยพยายามเอาตัวไม่อยากรู้จักคนอื่นเยอะนะครับเนี่ย นี่ขอขอเวลาเพิ่มทุกครั้ง <laughs> หาวันหยุดผ่อนเล็กๆน้อยๆไปเที่ยวหน่อยอะไรอย่างงี้นะไม่ <laughs> ออกไปสนุกและหาเพื่อนตอนที่ยังสาวๆอยู่นะเลยเหมือนรีบใช้ชีวิตหน่อย เมสซี่ยังเต็มไปด้วยรอยเย็บและผ้าพันแผลแต่เหมือนเขาจะเป็นคนเดิมแล้วโซล่าถอนหายใจโล่งด้วยความโกรธเคืองกับความคิดของเขานะครับแม้โซล่าจะไม่ชินกับการมีคู่หูแต่ชีวิตก็ดูน่าสนใจมากขึ้นเมื่อมีเพื่อนอย่างเสี่ยวยินอยู่เคียงข้าง เออดีเหมือนกันเนาะคือสรุปแล้วก็คือแบบก็ไม่ได้อยากเป็นคนแบบนี้หรอกแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงน้องให้ดูแบบเป็นคนที่ต้องเย็นชาเพราะก็ไม่อยากสูญเสียไม่อยากเสียอะไรไปแต่ผมจำได้ว่ามันมีเฮดิสโผล่มาด้วยเปล่าวะนะผมคุ้นๆนะว่ามันมีเฮดิสโผล่มาในเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเหมือนมันไม่มีบันทึกในนั้นป่ะน่าจะเป็นสามช่วงท้ายๆอ่ะผมคุ้นๆนะ เออเหมือนผมอ่านตกไปหรือเปล่าว่าผมจำได้ผมอ่านแลบๆมันมีเฮดิสโผล่มาด้วยนะเออแต่ท้ายถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้เล่นลองมาสังเกตดูได้ผมจำได้คุ้นๆว่ามีเฮดิสโผล่มาด้วยนะครับกองเสริมน่าจะเป็นเฮดิสนะครับเออนะครับผมอ่ะเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้นะเพื่อให้คลิปไม่ยาวเกินนะครับยังไงที่ นะก็ได้สรุปแล้วนะว่าโซล่าเองก็มีสาเหตุที่เป็นคนแบบนี้ บางคนที่ดูภายนอกดูเย็นชา แต่ก็จริงๆแล้วมีเหตุผลที่เขาต้องเป็นคนแบบนั้นนะครับ คือมนุษย์คนเราเนี่ยมีความซับซ้อน และตัวเกมก็ออกมานำเสนอได้ดีนะครับว่าเฮ้ยบางคนที่เราเห็นว่าตีความเป็นคนเย็นชาเป็นนักฆ่าเลือดเย็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเขามีเหตุผลในอย่างโซล่าก็แทนที่จะเป็นเด็กนะแทนที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่เด็กควรจะเป็นก็ต้องมาอยู่หมกมุ่นกับการล้างแค้น เพราะว่าโลกถูกบังคับให้เขาต้องมีชีวิตที่เด็กคนทั่วไปเนี่ยไม่มีนะครับก็คือแบบโดนพ่อแม่โดนพ่อแม่ตายนะครับครูที่รักที่สุดก็โดนแคทเธอรีนสังหารนะครับก็เลยแบบเปลี่ยนให้เด็กธรรมดาที่เป็นผ้าขาวอ่ะจะต้องมานั่งแบบเป็นคนที่เก็บงำกับความล้างแค้นนะครับซึ่งก็ได้เห็นแล้วว่าสาเหตุที่โซล่าเป็นแบบนี้เพราะอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเห็นได้ดี แต่ว่าการที่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนบางทีคนเรากลัวการสูญเสียนะซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกว่าตัวเองสูญเสียมาเยอะก็เลยกลัวไงนะกลัวว่าเสี่ยวหยินจะตายก็เลยแบบเออเปลี่ยนจากคนที่เคยที่จะไม่ค่อยบอกว่าเอ้ยฉันไม่ต้องการใครฉันต้องการ one man show ตรงนี้เห็นเพื่อนที่สนิทที่สุดในชีวิตของตัวเองกำลังจะตาย ก็เลือกจะช่วยเพื่อนก่อนเพราะว่าการล้างแค้นนี้นะสิบปีก็ยังไม่สายอะไรอย่างนี้นะครับมาแบบคอนเซปต์แบบ <laughs> นะเออเขาเรียกว่าซิทคอมจีนอะนะผมเออเขาเรียกไงไอ้หนังกำลังภายในนะผม <laughs> ล้างแค้นสิบปีไม่สายนะครับอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าเดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ด้วยว่าคนที่ชื่อโอฟิเลียนะครับที่ mark อยู่ตอนที่ตัวของแอนิเมชันของโซล่าเนี่ยเป็นใครเพราะโซล่าที่ดอกจันโอฟิเลียไว้เลยนะแต่ยังไม่เจอโอฟิเลียเลยคือผมคาดหวังมากว่าผมจะเจอคำพูดสักอย่าง dialogue ที่เกี่ยวกับโอฟิเลียแต่ไม่เจอเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไรนะครับดังนั้นนะคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมในวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากับ Dislyte และผม SunWaltz Shoutcaster ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย